พา ทั้งสองเชือกกลับบ้านนะครับ ครับผม พาสองเชือกกลับมานะครับผม กลับบ้านนะครับ เราไปรออยู่ข้างหน้านะครับผม ไป นี่ครับผมก็พา ทั้งสองเชือกเดินกลับบ้านนะครับ ขี่รถตามนะครับผม รถตามนะครับ เที่ยวป่าไกลนะครับผม มาทุกวันนะครับ พาเขามาเที่ยวนะ ควาญช้างบอกว่าพามาเล่นทุกวันนะครับผม เขาจะได้ไม่เครียด ไม่เบื่อนะครับผม เขาอยู่น้ำนะครับ พาคุณปู่มาด้วยนะครับผม <laughs> ไปเลยนะครับผม ต่อไปตอนที่อยู่ข้างหน้านะครับ ไป นะครับ นั่งรอก่อนนะครับผม มาเลยนะครับ เป็นอยู่ที่ป่านะครับผม ประมาณ ไม่ถึงโลนะครับผม ครับ พาเขามาเที่ยวป่านะครับผม ธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับผม ตอนเย็นก็พากลับบ้านนะครับ ครับผม ผมได้มาเยี่ยมเขานานแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้ มาแวะบ้าน พอดีมาธุระนะครับผม เลยมาแวะมาถ่ายเขานะครับ ให้ FC ได้ดูนะครับ เพราะเรา ก็คิดถึงพวกเขานะครับ คิดถึงพี่บุญดี พี่บัวนุ้ยนะครับ เลยมาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผม ค่ำแล้วก็พาเขากลับบ้านนะครับผม มาแล้วนะครับ
ช้างมากระเตย
ไปนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นนะครับ สวยๆ นะครับผม ตัดไปตอนที่เราถึงบ้านเลยนะครับผม นะครับ เพราะว่าผมขับรถด้วย ถ่ายคลิปด้วย ถ่ายยากนะครับ นะครับผม ตัดไปตอนที่ถึงบ้านเลยนะครับผม ไปครับ นี่เราก็มาถึงนะครับผม ที่คอกช้างของพี่บรนุยครับ พี่บุญดีนะครับผม นี่นะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ
บ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วนะครับ
ไก่น้อยท่านกินข้าว
บรนุยแอบจิกก้อยครับ ไปอ้อยก่อนนะครับผม เอาไปครับ โอ้โห ถึงบ้านเขาทำเสียงกับถึงบ้านเขาแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับ คอกช้างนะครับผม ดีพี่บรนุยนะครับ
บ้านแล้ว บ้านมรกุย
เว้นมา เว้นมา ขึ้นมา
แล้วถ้ามีโอกาสผมก็จะมาเยี่ยมพี่บุญดีพี่บรนุยอีกนะครับผม ทั้งสองเชือกเลยนะครับ มาถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็เป็นคอกช้างเก่าของนะครับผม แมวรักกับป้าแพรนะครับ อ๋อ โตเป็นสาวแล้วนะครับผม โตเป็นสาวแล้วนะครับ ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับ อยู่ที่บ้าน โนนตรานนะครับผม ที่บ้าน ของผมเองนะครับ บ้านเกิดนะครับ
ใช้แนวทาง
บ้านอยู่นาหนองไผ่นะครับ
ถ้าได้ทำดิ เอา
ดูพี่มณีครับ
เดี๋ยวพานะแม่
มีสายไฟ ครบไหม ฝั่งทางคอก มรนุยไม่มีหลอดไฟนะครับ ไม่มีนะหลอดไฟนะครับผม ยังไม่ต่อหลอดไฟนะครับ พี่บุญดีมีหลอดไฟแล้วนะครับผม แต่น้อง มรนุยยังไม่มีหลอดไฟนะครับ มีอะไรนะครับ ไปเที่ยวมา มาต้องอัดเต็มที่เลยนะครับ นะครับผม แวะมาดูนะครับ พูดคุยกันนะครับ โอ้โห วิ่งมาหาผมเลย ไม่เจอกันนานนะครับ เป็นสาวแล้วนะครับผม เอ้ย ขนายหายไปไหน ขนายหักนะครับ เล่นนะครับ ช้างขี้เล่นนะครับ เสียงแล้ว เสียงอะไรเร็ว
เสียงหน่อยเร็ว
เดินหนีนะ ก็กำลังใจให้สู้ๆนะครับผม ผ่านพ้นนะครับ ให้โควิด หายได้ไปทำงานนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม คลิปนี้นะครับผม ก็เราก็มาถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูนะครับผม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามครับผม ช่องพลาย ทองคูณนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ